ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ที่ตลาดสังขอนะครับ หาเลาะซื้อเห็ดปวกนะครับ หาซื้อเห็ดปวก อื้อ ครับ เบิ่งครับทุกคน เห็ดปวก เพิ่นขายจั่งใดล่ะครับ กล่องจักบาทนะครับ เห็ดปวก เห็ดเผาะนะครับ งามงามเลย อู้ ครับตลาดเลยครับ จานจักบาทแม่
จานละร้อยลูก
อ๋อ ร้อยเงินจ่อย
นี่ใส่กะหรี่ปั๊บ
ฮะ ร้อยเงินนะครับ เบิ่งครับทุกคนนี่
บ่ขายบ่แม่น
อ่า ครับ นี่แหละแม่เราอยู่นี่ คือที่อุดหนุนกะหรี่ปั๊บนะครับ หาเห็ด ร้อยหนึ่งนะครับ โอ้ งามครับครับทุกคน เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งนะครับ ตลาดสังขอนะครับ ใครมาแวะได้นะครับ เห็ดปวกถูกนะครับช่วงนี้ บ่ต้องไปหาเก็บนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งครับ มาทางนี้ จานจักบาทละแม่นี่
จานละห้าสิบบาทจ้า
อ๋อ ทุกคนห้าสิบบาทนะครับ
จ้าห้าสิบบาทพอดีคนแซ่บนะ
ผ่านไปผ่านมาอุดหนุนบันไดนะครับเนี่ย
อืม
ตลาดสังขอจอยห้าสิบจอย
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทนะครับ เบิ่งครับทุกคน
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทหมดเลย
งามคัก อืม ห้าสิบบาทนะครับเนี่ย ทางพุ่นก็มีแต่เห็ดปวก เอาซื้อเลย นี่ครับทุกคน แวะไปแวะมาได้นะครับ ตลาดสังขอนะครับ ทุกคน พอซื้อกินนะครับ ห้าสิบบาท บ่ต้องเข้าไปเก็บยากนะครับ นี่ครับทุกคน